สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ นั่นคือเหรียญเสมารวยเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า ปี สองห้าหกสาม ครับ กล่องสีแดงอย่างนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อกล่องขาวจะเป็นรายการแจก ทานในพิธีนะครับ เดี๋ยวมา รู้จักจำนวนการจัดสร้างกันเลยจำนวนการจัดสร้างก็ นี่ที่เราดูวันนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับรายการจัดสร้างก็อยู่ที่ สี่ร้อยลังนะครับราคาจองโอ้โห ราคาจองรุ่นละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเลยนะครับ สี่ร้อยลังแถมยกลังเป็นเนื้อเงินซาตินนะครับลงยาจีวร โอ้โหแจกทานนี่ที่บอกกล่องขาวก็จะมีเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาส้มแดงเขียวฟ้าเต็มองค์หมดเลยนะครับในชุดกรรมการต่างๆก็มีนะชุดกรรมการสร้างน้อยแต่ราคาค่อนข้างจะ ใช้ได้ครับนี่ชุดกรรมการใหญ่ราคาจอง สามพันเก้าร้อย บาทจัดสร้าง สี่ร้อยแปดสิบเก้า ชุดชุดกรรมการเล็ก จัดสร้าง หนึ่งพัน ชุดราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้เรามาดูรายการลุ้นเนื้อรายการลุ้นเนื้อนะครับนี่เดี๋ยวขอซูมนิดนึง รายการลุ้นเนื้อมีให้ลุ้นถึงห้าสิบเจ็ดรายการ นะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนวะสามเหรียญแล้วก็มีเนื้อบักก้านะครับ ก็มีอาบเงินลงยาแรงชาติทองประทาน นะครับทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดง นี่แล้วก็มีเนื้ออะไรดูกันต่อ เนื้ออาบทองนะครับ ทองแดงผิวไฟทองแดงผิวลุ้งเนื้อสัตตะ โอ้สัตตะนี่เป็นไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบส่วนใหญ่จะสร้างกันแปดร้อยเหรียญต่อหนึ่งรายการนะครับ ที่เยอะหน่อยๆก็จะเป็นเนื้อ สองเค เลยครับ สองเค หน้าทองหน้าเงิน สองเค โอ้โหเพียบเลย สองเค ลงยาด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้อดีตเคยแรงนะครับทีมงานก็ประชาสัมพันธ์เป็นทีมงานสิทธิโชคด้วยครับดูครับ ทีมงานมีชื่อเลยสิทธิโชค นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกับเหรียญรุ่นนี้หน่อยนะครับรุ่นนี้ก็มีกลุ่มเล่นหาชัดเจน นะครับ เหรียญแรกครับ เดี๋ยวผมขอซูมอีกสักนิดแล้วกันเหรียญขนาดไม่ไม่ได้ใหญ่นะครับขนาดกำลัง นี่ครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเป็นรูปทรงเหรียญเสมา ตอก สองเค ชัดเจนนะครับเลขโค้ดและนัมเบอร์ปีสองห้าหกสามด้านหลังเขียนว่ารวยเมตตาบารมีเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยววัดความกว้างของเหรียญนี้ให้เด็ให้ให้เลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม สองจุดสี่ เซนนะ ประมาณ สองจุดสี่ เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด เซนนะครับก็ไม่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ นี่ตอกเลขโค้ด สอง เค ชัดเจนนี่คือ สอง เค ลงยาจีวรพื้นน้ำเงินขอบแดงกระหนกเขียวครับ ต่อไปครับ โอ้โห อันนี้เนื้ออะไรโอ้โห สอง เค เหมือนกัน สอง เค พื้นทอง หน้าเงินลงยาจีวรพื้นแดง ซุ้มเขียวขอบน้ำเงินกระหนกเขียวครับโอ้โห ใครชอบอย่างนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูต่อไปครับคนนี้ผมชอบอย่างนี้ผมชอบงานคล้ายพ่นทรายนะนี่ครับ โอ้โหเขียนว่าอะไร สอง เค เหมือนกันครับ สอง เค พื้นทองพ่นทรายนะครับ สอง เค พื้นทองพ่นทราย ข้างหน้าเอ้ยข้างหลังพื้นทองข้างหน้าพื้นเงินโอ้โห พื้นเงินองค์ทอง ซุ้มเขียวขอบเขียวกระหนกแดงโอ้โห ข้างล่างเป็นลายเซ็นหลวงปู่นะครับนี่ก็เหรียญก็สวยดู สอง เค ก็สวยดีนะครับ ต่อไปครับก็เป็น สอง เค นี่ครับ สอง เค พื้นเงินกับพื้นทอง นี่ นะครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็ ลองเช่าหาบูชาดูนี่ ต่อเคสต่อโค้ดแค่ สอง เค อย่างเดียวนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหนึ่งนี่ นี่ครับ สอง เค แบบลงยาด้วยนะ โอ้โหลงยาครับซุ้ม แดงขอบแดงกระหนกน้ำเงินนี่ สอง เค เหมือนกันอันนี้เป็น สอง เค พื้นทองข้างหน้าก็เป็นองค์ทองนะครับ องค์ทองพื้นเงินโอ้โหทำสีได้ตัดดีมากเลย นะครับต่อไปครับ ต่อไปนี่เนื้ออะไรครับ โอ้โหเนื้อ สอง เค อีก อ๋อเนื้อโอ้โหนึกว่า สอง เค เนื้ออาบทองครับ อทอาบทองนี่เนื้ออาบทองนะครับ อาบทองเขียนว่าอทอาบทองครับ ลงยาจีวรนะครับพื้นเขียวขอบแดงซุ้มน้ำเงินกระหนกเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็นี่พื้นแดงขอบน้ำเงินนี่คืออาบทองนะครับ เหรียญอาบทองก็สีเขียวเหนียวซับแล้วกัน อาบทองก็ตอกอทชัดเจนนะครับสุดท้ายที่มีก็จะเป็นเนื้อ นี่ครับ ทองน่าจะทองแดงผิวลุ้งไหมครับ โอ้โหดูลุ้งลุ้งทองแดงผิวลุ้งหน้ากากทองทิพย์ไหมครับเนี่ย รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเช่าหาบูชานะครับ นี่ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ